พอไอ้สจ.โต้งเข้าไปก็รัวกันตึ๊บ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 รวมเป็นยี่สิบ ยี่สิบนัดนะครับยี่สิบนัดอย่างที่ผมแยกไปแล้วนะครับว่าเป็นปืนเดย่าเนี่ย ลูกซองกึ่ง automatic เดย่าเนี่ย มันมันแค่กระดิกไกก็ตึ้ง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 ห้านัดนะครับถ้าคาลำด้วยก็จะเป็นหกนัดนะครับ แต่เท่าที่ฟังเสียงคร่าวๆเนี่ย ก็จะห้านัดนะครับตึ้ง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 และเปิดด้วยปืน พกสั้นกึ่ง automatic นะครับไอ้ปืนยี่ห้อเนี้ย มันจะบรรจุแมกกาซีนได้ถึงสิบเจ็ดนัดอ่ะสิบแปดนัด นะครับ สิบแปดนัดเลย สิบเก้าคาลำนะครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับถ้าไม่คาลำก็รวมเป็นยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นัดประมาณนั้นนะฮะ รัวกันหมดแม็กเลยแต่ฝีมือของ มือปืนนี่ยังไม่ถึงขั้นนะครับ โดยเฉพาะไอ้คนที่ ยิง ปืนสั้นนี่ฝีมือยังใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะ โดนกระสุนลูกซองเข้าไปก่อนนะครับลูกซองมันเป็นลูกปลายอ่ะหนึ่งนัดก็ป้มเข้าไปมันก็ เก้าเม็ดนะฮะ มันต้องดูผลชันสูตรครับต้องดูนะฮะผลชันสูตรพลิกศพนะครับ ผลชันสูตรพลิกศพก่อนว่า มันยังไงนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ย ผมดูปลอกในภาพข่าวนะ มันน่าจะกระสุน รีโอถ้าอย่างเงี้ยหนึ่งนัดจะยี่สิบเจ็ดเม็ดเลยปุ้มเข้าไปในยี่สิบเจ็ดเม็ดเลยนะครับถ้าอย่างนี้ปุ้มหนึ่งมันมีเก้าเม็ด ถ้ายี่สิบเจ็ด คูณห้าเข้าไปเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าและโดนแค่ สิบเจ็ดเม็ดเนี่ย โอ้โห มึงยิงไปตั้งห้านัด นะครับถ้าใช้กระสุน โอบักอย่างนี้นะครับเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเม็ดหนึ่งนัดมียี่สิบเจ็ดเม็ด ไอ้อย่างนี้หนึ่งนัดมีเก้าเม็ด และแม่นโดนเขาแค่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดรู เอ้าท่านว่าฝีมือเขาฉกาจฉกรรจ์ไหมล่ะ ก็ผมว่า โคตรห่วย นะครับและไอ้คนที่ใช้ อาวุธปืนสั้นกึ่ง automatic เนี่ยแมกกาซีนบรรจุสิบแปด สิบเก้าคาลำรัวยิบเลยปุ๊บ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 เข้าไปนะครับ โดนแค่ สามเม็ดสี่เม็ดนะครับแต่ที่โดนที่หัวเนี่ยผมว่า น่าน่าจะซ้ำหรือเปล่า น่าจะซ้ำหรือเปล่า หรือมันจะใช้ลูกโดดด้วยก็ไม่รู้นะครับคือตำรวจ ที่ผมถามตำรวจนะตำรวจเขาเก็บปลอกกระสุนได้ไง เก็บปลอกกระสุนได้ถ้าลูกโดดก็จะรู้เลยครับลูกโดดเนี่ยมันจะอย่างนี้ครับถ้าลูกโดดคำว่าลูกโดดนะ ลูกโดดจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะ ลูกโดดลูกซองเนี่ยหนึ่งนัดมันจะมีเม็ดเดียวครับเม็ดเท่าหัวแม่โป้เนี่ย ถ้าโดนไปหัวแตกระเบิดเลยครับ ถ้าโดนตัวคนก็เป็นรูโบ คลักๆเลยนะฮะ ไปไหนซะแล้วลูกโดด ผมไม่ค่อยชอบใช้ลูกโดดนะครับลูกโดดเอาส่วนใหญ่เอาไว้ล่าสัตว์กันครับ หรือไว้ยิงระยะไกลนะฮะ ไว้ยิงระยะไกล นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ลูกโดดแล้วครับคือผมแค่ป้องกันตัวไงเวลาไปไหนก็ป้องกันตัว ไม่ได้เป็นพรานล่าสัตว์แล้ว <laughs> นักเลงจะไม่ใช้ไม่ค่อยใช้ลูกโดดกันแล้วครับ เยอะไปหมด เก็บหมดลูกโดด ซื้อผมก็ซื้อลูกปืนเข้าไว้ครับซื้อมาทีก็เป็นสิบกล่องนะฮะ เนี่ย คือตำรวจดูปลอกเนี่ยเขาจะรู้แล้วครับตำรวจดูปลอกครับปลอกกับ ไอ้ที่รองข้างล่างเนี่ยหมอนกระสุน นะครับ ถึงจะยิงผิดยังไงเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปโดนข้างฝาโดนพื้นโดนอะไรนะฮะ